สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อ่างบึงใหญ่นะครับ จังหวัดลำพูน ก็วันนี้ มาลุ้นกันนะ มานอนตั้งแต่เมื่อคืนละ ก็ คนก็ มีอยู่นะครับ 2-3 เจ้า เห็นว่ายี่สกใหญ่เยอะนะ ก็มาตามล่ากันวันนี้ ดูกันนะ วันนี้เอามา4ชุด มากับ The Fishing Man นะ นู่นนะ เขาอยู่ตรงนู้นนะ มาลุ้นกันวันนี้ ทั้งวันนะ ก็ชุดโหดนะ ชุดโหด2คัน รอชุดธรรมดา2คัน ลุ้นกันจะโดนไหม หาดนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆ โอเค ไปลุ้นกันนะวันนี้ ก็รีวิวอุปกรณ์กันว่าเราใช้อะไรบ้าง นี่ชุดสาย10ปอนด์ power hook สีแดงนะครับ ก็10ปอนด์ลงดูกันไม่ไหวค่อยเอาเป็น12นะ อันนี้25ปอนด์นะครับ นี่นะครับ ส่วนคันนี้เนี่ย15ปอนด์ก็ไล่ๆดูเลย คันนี้จะเป็นจินุ2นะ จินุเบอร์2เนาะคันนี้ก็ตะขอ power hook เบอร์10เลย ก็มีอาการไปแล้วนะ น่าจะมาตามสายหรือเปล่า นี่ขอเล็กนะครับสายหวาน แล้วก็เหยื่อในวันนี้นะ นี่เลยซูเปอร์รัมบ่ม ซูเปอร์รัมบ่มของจริงนะบ่มมานานแต่นาน ก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้4ชุด จะหวานเจี๊ยบไหม ก็หมายเราโหดหน่อยนะ ดู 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 นี่ น้องหมา ต้องชันหน่อยนะครับ นี่นะ โอเคไปลุ้นกันวันนี้เนาะ นี่ครับมาถ่ายรายการนะสัมภาษณ์ ลูกค้าจริงนะครับนี่นะ คุณเคยเห็นซุปเปอร์ลำบ่มไหมครับ โอ้ใส่หัวอย่างเดียวแล้วไม่เคยเห็นนะ มาจากเชียงใหม่นะอันเนี้ย น้องบอกงงนะ ตื่นเต้นนะไม่เคยเห็นกล้องตื่นกล้องนะ โอ้โหตื่นกล้องมากเลย
เปียกเปียกไปแล้วนะเปียกเร็วเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วใหญ่ยักษ์
เร็วเร็ว ไปแล้ว
เร็วเอาต่อแล้วขัดใจ
โอ้ไม่ทันแล้วช้าไปได้เข้าตอแล้วเนี่ย โอ้
มังมามังเลยมังมัง
ได้อยู่ได้อยู่
เอา ลอยให้ขึ้นน้ำเอาลอยขึ้นน้ำ
โอ้มีต่อด้วยกะครับ
มี งัดเปียกงัด พีทแฮม
ไปอย่างเดียวเลย ขอที่เหมาะๆหน่อยสิ
เอองัดเลย ตัวพยายามให้มันลอยขึ้นน้ำก่อน
โอ้อ่ะ
รอแล้วน่ะ
เออเข้าต่อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาไหม มาอยู่มาอยู่
รุดละ
ผ่านแล้ว มาเบาหวิวละ
ย้อนหน่อย
ย้อนมานี่นะ ปลาน่ะ
โอ้วิ่งไปพุ่นละ
มันรุดนะครับ
หรือมันรุด โอ้โห
โอ้
ก่อนสวิงนะเนี่ย
ง้างหรือเปล่า เล็บง้าง
เล็กง้างอ่ะตัว
ดูไซส์ปลาก่อน
รุด
ปลา
รุด
รุดบ่ได้ครับ
โอ้
โอ้โห
พี่น้ำเหลือเฮ้ย
โอ้โห
หายละเฮ้ย
ผม แวะมาทักทายยามเช้า
หลุดเฉยๆครับนั่นนะไม่ง้างไม่อะไรเลย
มันมีต่อกะครับ
น่าจะเกี่ยวข้างนะ
ข้างล่างเป็นเนินลาดที่มันล้มแล้วบ้าง เมื่อกี้เราโดนสัตว์ใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับ นู่นนะเพื่อนนะมีตอนะ ตรงนั้นนะ เข้าตรงนั้นปื๊ดเดียวนะ เรียบร้อยเลย อ่างไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใส่เอ็น10 ปอนด์เนี่ย ไม่ง้างนะเมื่อกี้น่ะไม่เป็นอะไรเลยแค่หลุดเฉยๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวแก้มือให้ดู10 ปอนด์นะ เหมือนจะวนมาคันเดิมอีกแล้ว ก็รอดูกัน ไม่ใช่ปลานิลแน่นอนนะเมื่อกี้นะ วิ่งมาเป็นวาล์วน้ำเลย ก็ตอนนี้เที่ยงกันนะครับเพื่อนๆเงียบกริบเลยไม่กดไม่มีอาการเลย ลากตอนเช้าทีเดียวนะแต่ก็กินทั่วอ่างนะครับ แต่ผมไม่อยากถ่ายนะเดี๋ยวติดหน้าคนอื่นเนาะ ก็กินเรื่อยๆนะข้างๆเรากดไป3ตรงข้ามเราเนี่ย กดไป2นะครับ แต่ได้ตัวเดียว เมื่อกี้เกือบได้นะครับ เสียดายแกไม่พกสวิงนะ นี่ก็ชุดเรา ยังลุ้นอยู่ก็ลุ้นกันยาวๆ ไปแล้วพี่ ไปแล้ว ไปแล้ว เร็ว เร็ว เร็ว
เอาเลย ชุดใหญ่ งานอย่างเดียว ปิด ห้ามออก
พี่ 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 มาช่วยยกกันนี้กัน
ไป ไป
เนี่ย
มางไว้ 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 มางไว้
มายกคันนี้หน่อย
ยก อัดเลย อัดเลย
นี่สอง
บอกไว้อะ
โอ้ พี่ประมาณนะครับ
นะ ข้ามมานี่ก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องรีบ
ไปเลย ไปเลย
โอเคครับ นั่นนะ ทริปนี้ แทบร้องไห้เนี่ย สองตัวเน้นๆ นะ กดเน้นๆ เลย เราพลาดทั้งสองตัวนะครับ เห็นตัวหนึ่งตัวนะครับ ยี่สกนะ แต่ว่าเราก็พลาด เราคงไม่มีโอกาสได้กลับมาแก้แค้นแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากเขาจะปิดบ่อในสิ้นเดือนนี้นะ ก็คงมาดูเชิงเฉยๆ นะครับ ที่นี่ก็เต็ม 10 ให้ 8 ไปเลยนะครับ ปลาใหญ่มาก แรงดีมาก ปิดเบรกแล้วยัง โอ้โห นั่นนะ ไม่ไหวนะครับเมื่อกี้ แต่ว่าหลังบ่ายมาเนี่ย ไม่เอาเลย เราก็นั่งง่อมเลย ตอนนี้ก็จะเก็บของแล้วครับ คงต้องกลับบ้านกันแล้ว คลิปนี้คลิปสั้นๆ นะ นะ ก็บรรยากาศการถ่ายเบ็ดตอนมันกินเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ มันชันงี้นะครับ 45 องศานะ ก็นะนะต้องเข้าใจผมนะ วิวกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ โอเคครับ คลิปหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหน เจอกันที่ไหนก็ลุ้นกันครับผม สวัสดีครับ